สวัสดีค่ะ มาฟังการอ่านไพ่ของช่อง Love Tarot กันนะคะวันนี้ วันนี้มีไพ่มาให้เลือกสองกองนะคะ ทำสมาธิแล้วเลือกกองไพ่ของคุณได้เลยนะคะ หัวข้อคลิปวันนี้คือ มาส่องลักษณะนิสัยใจคอของคนที่จะเข้ามาหาคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะทุกคน ใครที่เลือกกองไพ่ได้แล้วมาดูไพ่กองแรกกันเลยนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง หัวข้อคลิปมาส่องลักษณะนิสัยใจคอของคนที่จะเข้ามาหาคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ของคนกองที่หนึ่งนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีรูปร่างอวบนิดๆนะคะ ถ้าเป็นชายก็จะมีรูปร่างสูงใหญ่ ไม่อ้วนไม่ผอมดูล่ำๆอะค่ะ เป็น เป็นคนค่อนข้างมีโลกส่วนตัว และเวลาเขาทำอะไรเขาไม่ค่อยพูดค่อยบอกใคร เป็นคนเงียบๆพูดน้อยชอบทำแต่ไม่ชอบพูด เป็นคนจริงจัง ถ้ารักใครก็จะจริงจังถึงขั้นอยากแต่งงานเป็นครอบครัว หน้าที่การงานของเขา ก็น่าจะอยู่ในระดับผู้บริหารหัวหน้างาน เป็นผู้นำมีลูกน้องบริวารค่ะ เป็นคนที่หาเงินเก่ง ทำงานหนัก ทำงานเก่ง เก็บเงินเป็น และเป็นคนที่ทะเยอทะยานไม่เฉื่อยแฉะ ขอบคุณค่ะสำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ ต่อไปมาดู คนที่เลือกกองที่สองกันต่อเลยนะคะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ คลิปคือมาส่องลักษณะนิสัยใจคอของคนที่จะเข้ามาหาคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คนกองนี้นะคะ เป็น เป็นคนที่ดูเด็กกว่าคุณค่ะ แต่ถ้าเขามีอายุมากกว่า คุณเขาก็จะห่างกันไม่เกิน สองถึงสาม ปีนะคะ ภายนอกของเขาดูเป็นผู้ใหญ่แต่ภายในจะมีนิสัยเหมือนเด็กๆค่ะ หากเป็นผู้หญิงก็จะมีรูปร่างเล็ก มีนิสัยน่ารัก เป็นคนฉลาดค่ะ หากเป็นชายเขาคนนี้ก็จะมีรูปร่างผอมไม่สูงมาก มีเคราก็เป็นได้นะคะ บางคนตาโตผมสีน้ำตาลหรือบลอนด์ก็ได้ค่ะ เป็นคนทางไกลอาจเป็นต่างชาติหรือชาติเดียวกันแต่อยู่คนละภาคก็ได้ แต่คนนี้ก็มีด้านมืดของตัวเองคือเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมนิดๆนะคะ และเขาอาจเคยผิดหวังกับเรื่องความรักมาก่อน แต่เมื่อไหร่ที่เขาคนนี้ได้มาเจอกับคุณ เขาก็จะเป็นคนที่เข้ากับคุณได้ดี เขาจะรักและทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อให้คุณและเขาได้เป็นครอบครัวกันจริงๆค่ะ และเขา จะเป็นคนที่รักครอบครัวมาก และคนคนนี้คือคนที่ฟ้าประทานมาให้คุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ